กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball แชนแนลกับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
Spot เลยครับ spot เลย บอกเลยมัน ฮายามาโตะอะ ชิบหาไม่เจอแล้วพี่คนแรกเลยเครื่องบิน ไม่เห็นยามาโตะ เคลียร์วารีแอคก่อนดีกว่า เคลียร์วารีแอคนะครับ พี่เคลียร์วารีแอคให้ ได้อยู่แรงอยู่บอกเลย นี่แตกหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ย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  ใครก็ได้มาช่วยฝั่งซ้ายหน่อยพี่กำลังแย่ อุ้ยยอมมาโตด้วยเหรอ เกิด เล่นแล้ว มันเพิ่มเลือดเร็วว่ะ โอ้ยเดือดว่ะเดือดว่ะ แตกไอ้หนูเรียบร้อย ฮัลโหลยายนง อ้าวเล่นให้หวัดดี ไม่โดนว่ะ กระสุนแม่งย้อยช้ามากเลยเนี่ย อาชิการะเนี่ยไม่ใช่ดิโมนาดเนี่ย โอ้โหทั้งจ้าซะเหลือเกินตาจะบอด ปรับสุดเนี่ย โอ้มองไม่เห็นว่ะมันแสงอาทิตย์พระอาทิตย์มันจ้าเกิน คำหลบก่อน เอาไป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 อีกลูกหนึ่ง ว้าอาชิการะมากับเพื่อนก็ได้อยู่ว่ะ โอ้โหมันจ้าเกิน แต่เครื่องบินน่าจะเก็บไปหมดอะดูสภาพแล้วอ๋อมันลืมไปไม่มีเครื่องบินนี่หว่า มันเร็วอะ ตุ้มตุ้มตุ้ม50,000 กว่าเจ็บไปดิ แตกไส้หนึ่ง โอ้โหหวังสีเจ้า ซ้ายขวาซ้ายซ้าย สามลำเลยเหรอ What the fuck สามลำ ว่าเราตอนมาสามลำแล้ววัวอาชิการะเนี่ยนะ ยิงยังไงก็โดนถ้าอย่างเงี้ย รวยแล้ว โอ้มาเป็นล้านบอกเลยมาเป็นล้าน รวมต้องใช้เอสู้มารวมกัน โลเยนงแล้ว โอ้โหไม่ได้ว่ะจะค่อยฆ่าไหมเนี่ยซ้ายมีเรือประจันบานด้วย สู้ไงวะเนี่ย สู้ได้อยู่ เสือกเจออะไรไม่เจอเจอวาริแอค เจอวาริแอคด้วย เออมันจับคู่ยังไงของมันวะ โอ้แล้วสู้วาริแอคไม่ได้เลยอ่ะอาชิการะห่วยมาก โอ้ ตายเถอะเอาชนะไปเลยไหมล่ะสามลำอ่ะ โอ้ตาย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  พี่โดน IF Storm สามลำว่ะ บ้าบอ IF Storm สามลำ
เล่นกันอยู่แล้วพี่บอล
ใช่ใช่
ตอมอ่ะ
เองอยู่ไหนเพชร
เรียกว่าตอมเรียกไหนตอมได้ เปิดเลยเปิดเลยรีบเปิด เออยามาโตะเปิด
เดี๋ยวมาตกต้องเปิดแมปก่อน
ครับเปิดครับเปิดครับ
นั่นไง กราฟว่ะมันอยู่ซ้ายว่ะนู่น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 แป๊บมันอยู่ซ้ายนู่นเลยริมนู่นเลยนั่นไงเจอแล้ว
ไม่ได้
พี่เฝ้า ไอ้นี่อยู่ มิซูรี่อยู่ นี่ตามมิซูรี่อยู่นะ ทำเป็นกองเรือเลยนะ มันจะได้เข้าไม่ได้โอ้ยได้อัพโมน่ะกดจีน่ะ ในเรือมันบางยังวะ น่าจะเจ็บหนักอะ ยิงครับแตกไหมแตกเพราะใครแตกเพราะพี่ดิน้องโอ้โห มันของมันแน่อยู่แล้ว อาฮิมอฟลำต่อไปครับเต่าคานได้ <laughs> ยิงแม่ง กลายว่าบางไปเลยนะเห็นนาฮิมอฟอะ คือมันยิงสแปมพี่ไม่หยุดเลยว่ะ เองโดนมิตอร์ปิโดพี่ก็แตกแล้วไอ้หนู แตก ครึ่งหลอดแล้วเหลือเลือดแสนกว่า นี่บัฟอาชิการะแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย มาดิมา ยิงไปดิใส่หน้าไปดิ ใส่หน้าไปดิโอ้ ก่อนตายยังทิ้ง missile ไว้อีกนะ วาริแองยังยิง missile ไม่เข้า ยิง missile ไม่เข้าทำไงดี แตกแล้ว ลำวอลำเดียวด้วย ด่านอื่นเราชนะหมดเลยเลยไม่ชนะด่านน้ำแข็งนะเพชร สรุปริมไม่ได้ใช้เลย เวลาเอาริมมาเนี่ยไม่เจอเลยนะสตอมเนี่ย แตกซะไอ้หนู โอ้แม่งรอดด้วยเว้ย แตกซะ โอ้นึกว่าจะไม่แตก เฮ้ยไอชิการะมันจะ damage มากกว่ายามาโตะได้ไงวะ มา เจออะไรวะเนี่ยเจอ Storm อีกแล้วโอ้โหเวลเคียสองลำ ซ้ายโอ้โหพี่โดนแน่เลยว่ะถอยก่อนถอยก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไปหาเกาะเลยหาเกาะยึดเลย ขวาสามลำแน่นอนนู่นไง มาแล้วน่ะพะโล้ยนง โอ้โหพับพับเอ้ย Storm อยู่นู่นเจอ Storm แล้วเดี๋ยวต้องเคลียร์วาลิเคลียร์ก่อนอ่ะ มันไกลมากเลยเพชร แตกแล้วเหรอ โอ้ฝั่งนี้สี่ลำอ่ะพี่ต้องหนีแล้วว่ะ โอ้สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห อยู่กลางน้ำไม่ได้แล้วบอล เวฟไรเดอร์มาเลย ยิงมาเป็นล้าน ไปกิน สงสัยโดนรอบนี้น่าจะ shutdown พี่แล้วว่ะ มาแล้วด้วย มาแล้วด้วยแตกไปลูกนึงโอเครอด รอด ไม่รอด อะไรนักหนาวะเนี่ยทำไมต้องมาเจออย่างนี้วะ ฝั่งอัวเนี่ย เกิดอะไรฝั่งนี้เนี่ย มันเกิดอะไรฝั่งนี้ เกิดอะไรฝั่งนี้ โอ้แตกหนึ่ง
นี่
โอ้เกือบแตก โอ้เกือบแตกเพชร เหลือ40,000สู้ได้ปะ ขวามี ไอ้นี่อยู่เพชรเจออะไรอ่ะอ๋อเพชรเก็บไอ้นี่ก่อนเลย เวทีคีก่อนเลย
ไม่ได้ดิมัน
พี่อยู่ไกลเลยว่ะ ระวังอย่าเดินเรือไปนะมันมาสองนะซ้ายขวาเลย ไม่ทันแล้วว่ะ เฮ้ยโหมันเอาจริงเหรอเนี่ยซัมวอล พี่มองไม่เห็นเรือมันว่ะ เดี๋ยวเฉย มาสร้อยมาสร้อยแล้วมาสร้อยแล้วทันมาวะ ถ้าทันนี่ก็คือล้านเลยนะ เหลือขวาลำหนึ่งซัมวอลเพชรมันอยู่ขวา
เดี๋ยวพี่เก็บเอง
เกือบเจ็บอะ ไม่เกือบเจ็บอะเจ็บเลยแหละโอ้ชนเนินอีกโอ้หายไป20,000โอ้
เรื่องล้วง
โอ้ตายตายตาย เอาไม่ใช่ซัมวอลนี่เอาพอร์ตรอย่อหวัดดี บายบายจ้ะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ แตกไปซะไอ้หนู เพชรถ้าเองไม่ได้ฆ่ามันพี่แตกแล้วนะ ยังไม่จบเลย เองจบอีกแล้วเหรอ
จบแล้วพี่เต้ damage หมดไป
เองจบอีกแล้วเหรอ ใครยังไม่จบบ้างเนี่ย เฮ้ย เพจเองจบพี่ยังไม่จบเลยเนี่ย ใครยังไม่จบกับพี่มั่ง โอ้แล้วบอทเล่นอย่างเก่งอ่ะ เองจบอะไร เองจบอะไรกันนะ ดูดิ พี่ไม่จบเลยดูมันวิ่งตามพี่อยู่เลยเนี่ย แปลว่ามันทำประตูเดียวกับพี่แล้วแหละถ้างั้นอ่ะ เกือบไม่รอด โดนมันไล่อะ เกือบแตก
ของพี่แตกยังวะเครื่องบินเพชรอะ
ไม่